การคัดกรองโรคกับการตรวจสุขภาพพื้นฐานจริงๆการคัดกรองโรคเหมือนกับการตรวจสุขภาพเฉพาะเรื่องนั่นเองนะครับไม่ไม่ใช่พื้นฐานละ โรคส่วนใหญ่ที่เราเน้นตอนนี้มีสองกลุ่มนะฮะกลุ่มที่หนึ่งคือมะเร็งกลุ่มที่สองก็คือพวกโรคติดเชื้อทั้งสองส่วนนี้เรามักจะใช้ข้อมูลจากน้ำเลือดนะครับโรคมะเร็งเนี่ยน้ำเลือดที่เรามักจะตรวจหาสารเนี่ยก็จะมีอยู่สามสารที่ตรวจบ่อยๆนะฮะ ซี อี เอ เอ เอฟ พี แล้วก็ พี เอส เอ นะครับสำหรับมะเร็งลำไส้มะเร็งตับแล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมาก ตัวเลขที่ได้เนี่ยเราก็มาดูกันว่าจะพิจารณาว่าเหมือนกับเป็นโรคมะเร็งนั้นไหมถ้าเกิดตัวเลขเยอะก็มีแนวโน้มที่เราจะไปตรวจอย่างอื่นเพิ่มไม่ได้เป็นการสรุปนะครับส่วนโรคกลุ่มที่สองจะเป็นโรคกลุ่มโรคติดเชื้อนะครับอันที่เราตรวจบ่อยๆก็คือไวรัสตับอักเสบ A B แล้วก็ C นะครับไวรัส A ไม่ได้น่ากลัวมากนะครับไวรัส C น่ากลัวไม่มีวัคซีนไวรัส B ตรวจได้หาภูมิได้ด้วยถ้าภูมิไม่มีเราฉีดวัคซีนได้ด้วยขอบคุณครับ